พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
เชิญฟังบทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญมาระโก
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
หลังจากที่จอห์นถูกจองจำ พระเยซูเจ้าเสด็จไปยังแคว้นกาลิลี ทรงประกาศเทศนาข่าวดีของพระเจ้าตรัสว่า เวลาที่กำหนดไว้มาถึงแล้ว พระอาณาจักรของพระเจ้าอยู่ใกล้แล้ว จงกลับใจและเชื่อข่าวดีเถิด ขณะที่ทรงพระดำเนินไปตามชายฝั่งทะเลสาบกาลิลี พระองค์ทอดพระเนตรเห็นซิโมนกับแอนดรูน้องชายกำลังทอดแห เขาเป็นชาวประมง พระองค์ตรัสสั่งว่า จงตามเรามาเถิด เราจะทำให้ท่านเป็นชาวประมงหามนุษย์ ซิโมนกับแอนดรูก็ทิ้งแหไว้ แล้วตามพระองค์ไปทันที เมื่อทรงพระดำเนินไปอีกเล็กน้อย พระองค์ทอดพระเนตรเห็นจากอบบุตรของเซเบดี และจอห์นน้องชายกำลังซ่อมแหอยู่ในเรือ พระองค์ทรงเรียกเขาทั้งสอง เขาก็ละทิ้งเซเบดีบิดาของตนไว้ในเรือกับลูกจ้าง แล้วตามพระองค์ไปทันที พระวาจาของพระคริสต์เจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
เชิญนั่ง
พี่น้องที่รัก บทอ่านทั้งสามบทในวันนี้ เน้นในเรื่องของการที่พระเป็นเจ้า พระองค์นำข่าวดี ไปสู่คนที่ยังไม่รู้จัก ในบทอ่านที่หนึ่ง เราจะเห็นว่าเป็นบทอ่านจากหนังสือประกาศกโยนา พี่น้องที่รัก หนังสือประกาศกโยนาในวันนี้ เล่าเรื่องที่น่าสนใจ และพ่ออยากจะนำเรื่องของโยนาและเรื่องของเมืองนิเนเว มาแบ่งปันกับพี่น้องในวันนี้ พระเป็นเจ้าพระองค์ใช้ประกาศกองค์หนึ่งชื่อโยนา ให้เดินทางไกลออกจากบ้านเกิดเมืองนอนของตน ไปสู่เมืองที่เขาเองก็ได้ยินชื่อเสียงเหมือนกันก็คือเมืองนิเนเว ซึ่งออกไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ไกลออกไปเป็นพันกิโล เมืองนิเนเวนั้นเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรอัสซีเรียโบราณ ถ้านับถอยหลังไปก็ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ปี ในขณะที่นิเนเวเป็นเมืองหลวงของอัสซีเรียโบราณ พี่น้องที่รัก ในบทอ่านที่หนึ่งบอกว่า เมืองนี้เป็นเมืองใหญ่ ได้ไปศึกษาประวัติของเมืองนี้บอกว่าเมืองนี้นั้น กว้างประมาณหกสิบไมล์ ถ้าพี่น้องเอา หกสิบคูณ หนึ่งจุดหก ก็จะได้เป็นกิโลเมตรก็ประมาณเก้าสิบหกกิโลเมตร แสดงว่าเมืองนี้ กว้าง เกือบร้อยกิโลเมตร ในบทอ่านที่หนึ่งบอกว่า ประกาศกโยนา เดินทางเข้าไปในเมืองนี้แล้วก็เดินทะลุเข้าไป ใช้เวลาหนึ่งวันแล้วก็ประกาศเทศสอน พี่น้องที่รัก นิเนเวนั้น มีชื่อ ในลักษณะไหน นิเนเวนั้น มีชื่อเสีย ไม่ใช่มีชื่อเสียง นิเนเวในสายตาของชาวยิวและในสายตาของโยนานั้น เป็นศูนย์กลางของพระเทศเทียม คือนับถืออะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าไม่ได้นับถือพระเจ้า นิเนเวเป็นเมือง ของโสเพณี นิเนเวเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยการคอร์รัปชัน นิเนเวเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยยาเสพติดการพนันและอาชญากรรม สรุปแล้ว นิเนเว เป็นเมืองของคนบาป แล้วก็ถ้ามองดูโดยภาพรวมแล้ว ประเมินแล้ว โอ้ คนทั้งเมืองเนี่ยเป็นคนบาป แล้วก็ไม่น่าจะมีโอกาส ที่จะกลับใจ ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต แต่พระเป็นเจ้า พระองค์มองออกไป แล้วพระองค์ก็ส่งประกาศกโยนา เดินทางไป โยนานั้นเป็นคนอยู่ในอาณาจักรอิสราเอล เป็นคนที่อยู่ในสังคม ที่นับถือพระเจ้า เป็นคนที่อยู่ในสังคมที่ถือเคร่งครัด ไม่หมกมุ่นใน อบายมุขการพนัน เรื่องคอร์รัปชันเรื่องอะไรต่างๆในอิสราเอลนั้น ก็ ไม่มี เพราะฉะนั้น พระเป็นเจ้าพระองค์ใช้คนอย่างโยนาไป ถ้าพี่น้องได้ฟังบทอ่านที่หนึ่งฉบับเต็มนะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อพระเป็นเจ้าพระองค์บอกให้โยนาไปนั้น ครั้งแรกโยนาไม่ได้ไปนะครับ โยนาก็ลงเรือหนี ถ้าไปดูตามสภาพภูมิศาสตร์นั้นโยนาลงเรือ เพื่อที่จะหนีไปอีกด้านหนึ่งเขาลงเรือ ไปที่ทะเลใหญ่หรือที่เรียกว่าทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ปรากฏว่าพอลงเรือไป ก็เกิดพายุใหญ่ เรือจะล่ม บรรดาเจ้าของเรือก็บอกว่าเอ๊ะสงสัยมีตัวซวย อยู่ในเรือนี้ เพราะฉะนั้นต้องหาตัวให้ได้เขาจึงทำสลากขึ้นมา ปรากฏว่าโยนาจับได้สลากของคนซวย โยนาจึงถูกจับโยนลงทะเล เมื่อจับโยนลงทะเลแล้วปรากฏว่า ลมสงบเขาก็มั่นใจว่าตัวซวยนั้น ลงไปในทะเลเรียบร้อยแล้ว แต่พระเป็นเจ้าพระองค์ก็ยังเมตตานะครับพระองค์ก็ให้ปลาใหญ่นั้น มาอ้าปากแล้วก็รับโยนาเอาไว้ โยนาสลบสลายอยู่ในท้องปลาที่สุดปลานั้นก็มาคายโยนาออกที่ฝั่ง โยนาฟื้นตัวขึ้นมา ก็รู้ว่า เขาไม่สามารถที่จะหนีคำสั่งขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้ ที่สุดนั้นโยนาก็ระลึกได้ว่าพระเป็นเจ้าสั่งอะไร โยนาก็ดั้นด้นเดินทาง ไปสู่เมืองนิเนเว พี่น้องที่รัก เมืองนิเนเวซึ่งในสายตาของโยนานั้นเป็นเมืองที่ชั่วช้ามาก เป็นเมืองที่ไม่มีทางกลับใจ โยนาก็ทำแบบขอไปทีนะครับ เดินทางเข้าไปหนึ่งวันอ้าวประกาศ บอกว่าอีกสี่สิบวัน ถ้าพวกเจ้าไม่กลับใจ พระเจ้าจะลงโทษ ให้ทุกคนย่อยยับ ในเมืองนิเนเวนี้ พี่น้องที่รัก ปรากฏว่าพอได้ยินคำประกาศของโยนาเท่านั้นแหละ ชาวเมืองนิเนเวตั้งแต่ใหญ่ ลงมาจนถึงเล็กที่สุด กลับใจ ถือศีลอดอาหาร พระเป็นเจ้า พระองค์ ก็ได้ทรงเมตตาไม่ลงโทษ พี่น้องที่รัก ถ้าเราจะมองดูนะครับ เรามองดูแบบนี้เราจะเห็นว่า หนึ่งนะครับ พระเป็นเจ้าพระองค์มีพระทัยเมตตา คุณพ่อเริ่มต้นมิสซาบอกว่า มนุษย์จะบาปหนาบาปใหญ่เพียงใดก็ตาม แต่ยังเล็กกว่าพระเมตตาขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระเป็นเจ้าให้โอกาส และถ้าหากว่าเราจะจับโยงกับพระวรสารในวันนี้ เราจะเห็นว่า พระเป็นเจ้าพระองค์ก็ได้เรียก เปโตรแอนดรูยากอบและจอห์น ไปเป็นผู้ประกาศข่าวดีของพระองค์ ถามว่าแอนดรูยากอบและจอห์น เป็นใคร เป็นชาวประมง เป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดา ก็ถือว่าอาชีพประมงในสมัยนั้นเป็นอาชีพที่ เหมือนกับชาวไร่ชาวนาในปัจจุบันนี้ ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไร แต่พระเป็นเจ้าพระองค์ก็ได้ใช้ คน ซึ่งอยู่ในระดับนี้แหละ ในการเป็นเครื่องมือประกาศข่าวดีของพระองค์ เพราะฉะนั้นบทอ่านที่หนึ่ง แล้วก็บทพระวรสารวันนี้จึงเชื่อมจึงเชื่อมโยงกันทำให้เราเห็นว่า เพื่อความรอดของเพื่อนมนุษย์นั้น พระเป็นเจ้าพระองค์ได้เลือก คนซึ่งดูเหมือนว่าต่ำต้อยไม่ว่าจะเป็นโยนาไม่ว่าจะเป็นเปโตรแอนดรูยากอบและยอห์น ไปเป็นผู้ที่ประกาศข่าวดีของพระองค์ ถามว่าข่าวดีของพระองค์ จะเกิดผล อย่างไร จะเกิดผลก็ต่อเมื่อผู้ที่เป็นเครื่องมือของพระองค์นั้น นะทำตาม ที่พระองค์มอบหมายให้ โยนาก็ทำ นะแม้ว่าจะไม่เต็มใจเท่าไหร่นัก นี่ขนาดไม่เต็มใจนะครับพี่น้อง นี่ขนาดไม่เต็มใจนะ นะไปแบบอิดออดนะ เนี่ยยังเกิดผลขนาดนี้โอ้ถ้าหากว่าใส่เต็มร้อยนี่นะก็คงจะมีคนกลับใจมากกว่านี้ ก็น่าจะเป็นบทสอนสำหรับสำหรับเราเช่นเดียวกันนะครับว่า หลายครั้งนะครับ เรา ในฐานะที่เป็นคริสตชนเนี่ย เราจะเป็นเครื่องมือประกาศข่าวดีขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอย่างไร บางทีในท่ามกลาง ชีวิตของเรา ถามว่า ในสมัยนี้ มีเมืองนิเนเวไหม ในสมัยนี้มีชาวนิเนเวไหม ให้พี่น้องถามตัวเราเอง ว่า เมืองนิเนเวสำหรับพี่น้องอยู่ตรงไหน และชาวเมืองนิเนเวนั้นคือใคร เราจะเห็นว่าพระเป็นเจ้าพระองค์ไม่ได้ใช้โยนา ไปประกาศข่าวดีในอิสราเอล เพราะว่าในอิสราเอลนั้น คนเขาเชื่อในพระเจ้าแล้ว แต่พระองค์ส่งไป ในที่ที่มีความเสี่ยง ที่ที่ โอกาสที่โยนาจะถูกรุมสกรัมนั้นก็เยอะ และพระเป็นเจ้าพระองค์ต้องการจะส่งเราไป ไม่ใช่ไปตามหาไม่ใช่ไปเยี่ยมเยียน คนที่มาวัดทุกอาทิตย์ คนที่แก้บาปรับศีล สม่ำเสมอ แต่พระองค์ต้องการจะให้เราไปติดตามเพื่อนของเรา ที่ทิ้งวัด ที่เบี่ยงเบนชีวิตของเขาออกไป ที่อยู่ห่างไกลจากหนทางของพระเจ้า เพราะฉะนั้นเมืองนิเนเวและคนนิเนเวนั้น มิใช่ มีเฉพาะในสมัยของโยนาเท่านั้น แต่ในสมัยของเราก็มีด้วย เพราะนั้นพี่น้องที่รักในวันนี้จึงอยากจะให้เรา ได้ปฏิบัติตน เหมือนกับที่โยนาได้ปฏิบัติในตอนหลัง ก็คือว่าเมื่อรู้ว่าพระเป็นเจ้าพระองค์ต้องการใช้ตัวเองนะเป็นเครื่องมือให้เราปฏิบัติตัวเราเองเหมือนเปโตรแอนดรูยากอบและยอนเมื่อพระเป็นเจ้าพระองค์เรียก เขาไปทันที โดยที่ไม่รู้ว่าไปแล้วจะได้ผลขนาดไหน แต่ว่าสิ่งที่น่าคิดอีกประการหนึ่งก็คือว่า ถ้าเรา ทำเต็มที่แล้ว ส่วนที่เหลือนั้น พระเป็นเจ้าพระองค์ จะจัดการเอง เหมือนคุณพ่อเบลเวลาที่ท่านสร้างโรงพยาบาล ท่านก็บอกว่า หมอ เป็นผู้ฉีดยา แต่พระเป็นเจ้าเป็นผู้ทำให้หาย เรา เมื่อถูกพระเป็นเจ้าพระองค์เรียกมาให้เป็นคริสตชน เราก็มีหน้าที่หว่าน มีหน้าที่ประกาศ ประกาศด้วยคำพูดประกาศด้วยการกระทำที่ดีของเรา แต่การกลับใจนั้น การกลับใจของคนอื่น ก็เป็น หน้าที่ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่พระองค์จะเสริมเติมแต่งให้ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รัก ในวันนี้ อย่าให้เรา ได้ดูถูกคนอื่น โยนานั้นตอนแรกก็ดูถูกนิเนเวนะครับไม่มีทางหรอก นะชั่วแบบนี้แย่แบบนี้ นะโอ้ไม่มีทางไปประกาศพูด ปาก ฉีกถึงหูก็ไม่มีทาง แต่ว่าเมื่อไปแล้วปรากฏว่าเกิดผล เพราะนั้นพระเป็นเจ้าพระองค์ไม่ต้องการที่จะให้เราดูถูกคนอื่น ตรงกันข้ามพระเป็นเจ้าพระองค์ต้องการให้เราให้โอกาสคนอื่น ให้โอกาสคนอื่น เพราะนั้นการให้โอกาสนั้น นะ เป็นการที่ให้ที่ดีที่สุด แม้ว่าเพื่อนของเราหรือบางทีเราเองก็เป็นคนที่ผิดพลาด เราเองอาจจะเป็นคนนิเนเว เราเองอาจจะดำเนินชีวิตอยู่ในเมืองนิเนเวในปัจจุบันนี้ นะ แล้วถ้าเพื่อนของเรามาเตือนเรา เหมือนโยนามาเตือน นะเราเองก็ต้องรับฟังเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในชีวิตของเรานั้นบางครั้งเนี่ย เราก็เป็นคนถูกใช้ ไปเตือนชาวนิเนเว แต่บางครั้งตัวเราเองนั้นก็เป็นชาวนิเนเวด้วย นะครับชีวิตของเรามันเป็นสองมุมเหมือนเหรียญสองด้าน เพราะนั้น เวลาที่เราเป็นชาวเมืองนิเนเวเราผิดพลาด เราก็ต้องพยายามที่จะกลับใจ แต่ในขณะเดียวกันเวลาที่เรามองไปเห็นคนอื่นผิดพลาด เราก็ต้องให้โอกาส เหมือนที่พระเป็นเจ้าให้โอกาสชาวเมืองนิเนเว เพราะฉะนั้นในวันนี้อยากจะให้เราได้พิจารณาดูน้ำพระทัยดีขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระเป็นเจ้าพระองค์เป็นผู้ที่มีสิทธิ์ จะให้คุณให้โทษแก่มนุษย์ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตัดสินว่าคนนี้ชั่วต้องไปนรกคนนี้ดีต้องไปสวรรค์ เพราะว่าเราเองบางที ก็ชั่วบางทีก็ดี เราชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนทุกคนนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นจงให้กำลังใจและให้โอกาสแก่เพื่อนเพื่อนของเราเพื่อเราจะได้ก้าวหน้าต่อไป ขอพระเป็นเจ้าอำนวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน